เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบแรกนะครับ เป็นปกของธงชัยครับ ให้เด่น 2 เด่น 6 เด่น 7 เด่นจะเป็นเด่น 2 กับเด่น 6 ครับ ระวัง 79 กับ 72 20 23 24 25 28 29 60 63 64 65 69 61 70 71 74 และก็ 75 ครับ เป็นแนวทางรอบของประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ อาจารย์เอียดห้วยยอด เด่นเหนือ 4 กับ 5 ครับ ดับ 3 กับดับ 2 นะครับ เหนือใต้ดับ 3 กับดับ 9 ครับ เหนือใต้ 40 50 41 51 42 52 46 56 47 57 48 58 นะครับ ใบต่อไปครับเป็นแนวทางของสงขลาวิเคราะห์ชุดเหนือนะครับ ให้เด่น 2 เด่น 6 เด่น 7 ส่วนใต้จะเป็นเด่น 2 เด่น 6 เด่น 9 นะครับ ก็จะมี 20 60 70 63 23 73 เน้นเฉพาะในตัววงกลมนะครับ 20 60 90 21 61 91 ครับ ส่วนสูตรสำเร็จชี้เลขนะครับ เด่น 2 เด่น 6 เด่น 9 2 4 2 5 2 8 2 9 6 4 6 5 6 8 และก็ 6 9 9 4 9 5 9 8 และ 99 ครับ ส่วนใบนี้ให้เด่น 1 กับเด่น 6 เด่นจะเป็นเด่น 1 นะครับ 10 12 14 15 6 2 6 4 6 5 6 9 8 4 8 5 8 1 8 0 เด่นจะเป็นเด่น 1 นะครับ ดับ 5 เหนือ ดับใต้ 9 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นคู่ดับเหนือใต้ครับ สูตรยี่ปัวใต้ล่างครับ เด่น 1 เด่น 6 เด่น 8 เด่นจะเป็นเด่น 6 กับเด่น 8 ครับ 60 80 10 61 81 13 64 84 15 65 85 17 69 89 19 นะครับ ดับ 5 ใต้ล่างครับ ต่อไปเป็นฝันพยากรณ์นะครับ โดยผู้หญิงใส่ชุดแดงนะครับ ให้เลขมงคลมาเด่น 2 เด่น 6 เด่น 7 เด่นจะเป็นเด่น 2 กับเด่น 6 ครับ 20 60 70 23 63 73 24 64 74 25 65 75 อาซอครับให้เด่น 2 กับเด่น 7 23 25 27 29 70 74 75 79 179 279 379 และ 679 หยิบเงินครับให้เด่น 1 กับเด่น 8 13 14 15 19 80 83 84 และ 89 สรุปฟันธงนะครับของอาแปะครับของแปะกงนะครับให้เด่น 6 เด่น 8 เด่น 1 เด่นจะเป็นเด่น 6 กับเด่น 8 ครับ 60 80 10 62 82 12 64 84 14 65 85 15 ดับคู่ 10 ครับ 90 91 92 3เกลอให้รวยนะครับ 16 กรกฎาคมให้ 94 95 97 74 และ 72 ครับ ใบนี้นะครับให้ชุดเหนือมา 60 97 69 65 68 62 95 98 90 265 395 ชุดใต้ล่างครับ 30 39 07 35 37 32 04 05 และ 02 รวยสถานครับเด่นเหนือ 6 6 8 6 9 6 0 เด่น 2 4 2 5 2 6 2 3 6 9 3 6 0 8 5 2 และ 8 6 2 เลขในฝันครับ เด่น 8 กับ 3 เด่น 3 8 5 8 7 8 0 3 5 3 7 และ 38 ตัวเน้นนะครับ 85 กับ 35 ชุด 285 287 280 ตำรามหารวยครับ เด่นเหนือ 3 เด่นใต้ 5 นะครับ เด่น 3 กับเด่น 5 เด่นจะเป็นเด่น 3 5 4 3 4 5 7 3 7 3 5 4 3 5 7 9 3 7 เลขมหาสนุกครับให้เด่น 9 9 5 9 6 3 9 5 3 9 6 ชุดพิฆาตเด่น 6 กับ 0 6 4 6 5 6 7 0 4 0 5 0 7 9 6 4 9 6 5 9 6 7 ชุดสั่งการเด่น 8 กับ 3 8 4 8 5 8 7 8 8 3 3 3 4 3 5 3 7 ชบาทองเด่น 6 6 6 และ 68 ดับ 1 เหนือใต้ อาจารย์พนมทวนครับให้เด่นเหนือเด่น 9 9 8 9 0 1 9 6 9 8 6 9 0 6 1 9 ใต้ล่างครับเด่น 3 3 9 3 0 3 1 8 เทพครับให้เด่น 3 กับ 5 3 5 3 6 9 5 0 5 ช้างเผือกครับให้เด่นเหนือเด่น 8 8 5 8 7 8 0 2 8 5 2 8 7 2 8 0 ใต้เด่น 3 3 7 3 8 3 9 อาจารย์พนมทวนครับให้เด่น 6 6 7 6 5 9 6 7 และ 9 6 5 ส่วนชุด 3 ตัวตามนั้นเลยครับ ประธานพรครับให้เด่น 4 6 4 9 4 เด่น 0 0 7 0 8 ส่วนในตารางสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็น เด่น 6 กับเด่น 9 แล้วก็เด่น 3 กับเด่น 0 8เทพให้เด่น 5 ครับ 5 4 5 7 5 2 9 5 4 9 5 7 9 5 2 ใต้ล่างครับเด่น 3 3 3 3 4 3 5 3 0 ดับ 1 เหนือใต้ครับ ชักใยเลขครับเด่นเหนือเด่น 6 6 8 6 9 6 0 3 6 8 3 6 9 3 6 0 ใต้เด่น 9 9 7 9 8 9 0 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล